ใครที่อยู่ในตำแหน่งที่สามารถทำให้คนรักกันได้แล้วเอาคนมาตีกันเลวถ้ายิ่งกว่าอะไรในโลกนี้ไม่ควรอยู่ในประเทศไทยทำไม่ได้ ถ้าผมทำงั้นเอาตระกูลผมไปฆ่าให้หมดเลยไม่ได้ คุณทำไม่ได้ด้วยเงื่อนไขประเทศไทยเงื่อนไขอะไรก็ทำไม่ได้ถ้าเอาคนในชาติมาตีกันนะเขาไม่ทำรอห้าท่านบอกว่าเลิกทาสเนี่ยต่างชาติเขารบกันเป็นสงครามกลางเมืองเลยนะ ท่านบอกไม่ทำต้องค่อยๆทำอย่างนี้แล้วเราไม่รบกัน เราอยู่เนี่ยคนไทยฉลาดโง่ท่านลองดูเอาเองว่าเขาอยู่เป็นประเทศไทย เราไม่เป็นเมืองขึ้นใครประเทศเดียวใน แถบนี้ไม่เคยเป็นขี้ข้าใครเลย ฉลาดหรือโง่ผมไม่รู้แต่เราตัวรอดมางี้ ก็เป็นไทยอย่างนี้เจริญไหม เราอาจจะเทียบประเทศเขาไม่ได้แต่ทุกชาติเขาบอกประเทศไทยเราน่าอยู่ นี่เรื่องจริง ในประเทศไทยเราน่าอยู่ เพราะฉะนั้นกลับมาเรื่องผมเรียนยืนยันว่า ใครจะทำให้คนในชาติเนี่ยตีกันด้วยเงื่อนไขอะไรแล้วแต่ท่านอย่าไปเป็นกลไกนั้นแล้วผมถือว่าเร็วมาก เพราะความร้าวฉานคนในชาติมันแก้ไม่ได้ มันทำไม่ได้เช่นนั้นมันทำไม่ได้ชอบไม่เหมือนกันได้แน่นอนผมรับรองว่าไม่เหมือนกันได้ผม